เดี๋ยวเราไปดูในบรรยากาศที่ของจังหวัดตรังกันบ้างค่ะ โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดกิจกรรมวางแนวทุ่นชะลอความเร็วเรือ เพื่ออนุรักษ์พยูนและแหล่งหญ้าทะเลที่จังหวัดตรังค่ะ นายอรรถพลเจริญชันษารักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและคณะ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวางแนวทุ่นชะลอความเร็วเรือ เพื่ออนุรักษ์พยูนและแหล่งหญ้าทะเล ณ บริเวณบ้านเกาะมุกหมู่ที่ 2 ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตรัง จังหวัดตรัง ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม โดยมีนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวต้อนรับค่ะ
จากการสำรวจการแพร่กระจายสัตว์ทะเลหายากบริเวณพื้นที่จังหวัดตรังโดยศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนล่าง ปีนี้พบพยูนไม่น้อยกว่า 180 ตัวมากที่สุดในประเทศไทยทำให้จังหวัดตรังได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของพยูนซึ่งที่ผ่านมากิจกรรมของมนุษย์ส่งผลกระทบต่อหญ้าทะเลและพยูนเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ดังนั้นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจึงได้จัดกิจกรรมวางแนวทุ่นชะลอความเร็วเรือเพื่ออนุรักษ์พยูนและแหล่งหญ้าทะเลขณะเดียวกันครับจังหวัดตรังได้ขับเคลื่อนการทำแผนการอนุรักษ์พยูนและหญ้าทะเลและผลักดันให้เกิดแผนอนุรักษ์พยูนแห่งชาติขึ้น
นอกจากนี้ค่ะจังหวัดตรังยังได้มีการวางทุ่นแสดงแนวเขตอนุรักษ์พยูนและหญ้าทะเล เพื่อแสดงขอบเขตการกำหนดมาตรการพื้นที่ปลอดภัยสำหรับพยูนทั้งแหล่งหากินและแหล่งอาศัย ลดการรบกวนค่ะลดปัจจัยที่จะส่งผลกระทบกับพยูนซึ่งมีที่มาจากการจัดทำกติการ่วมกันของชุมชน ในการเข้าไปใช้ประโยชน์ การทำประมงในพื้นที่ด้วยเครื่องมือที่ไม่เป็นอันตรายต่อพยูนการกำหนดมาตรการเกี่ยวกับการเดินเรือและการดำเนินกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เหมาะสมด้วยค่ะ